สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสุขกาย สบายใจ กลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับรายการสุขกาย สบายใจทางสถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz และ MCU TV นะครับท่านอาจารย์สมหมายสุภาษิตก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปออกรายการโทรทัศน์ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านผู้ชมครับเราอยู่ใน ยุคของการที่เราต้องเตรียมตัวหลายเรื่องเลยอาหารการกิน เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับผมขับรถมา แล้วก็ ในช่วงนี้นะอันตรายที่สุด เมื่อสัก5วันที่แล้วเนี่ยดอยสุเทพยังใสปิ้งเลย นะครับแต่ตอนนี้ดอยสุเทพหมดแล้วครับควันเต็มไปหมดเลยหมอกจะว่าควันก็ใช่หมอกคงไม่ใช่หมอกนะครับมันเป็นควันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับที่กำลังชมรายการนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ระมัดระวังเรื่องนี้แล้วก็ท่านวิทยากรที่เราได้เชิญมาวันนี้จะคุยเรื่องนี้พอดีนะครับจะ รักษาตัวยังไงให้รอดพ้นจาก PM 2.5 ที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเราขณะนี้นะครับหมอขวัญที่ได้กรุณามาเล่าสิ่งเหล่านี้ให้เราฟังครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
วันนี้รู้สึก หน้ากากเนี่ย ทะมัดทะแมงขึ้น
หนาแน่นขึ้นเลย
หนาแน่นขึ้น
<laughs> เหมือน
ปกติ
ก็เหมือนทุกครั้งที่มานะคะอาจารย์
เหมือน เพราะว่าเห็นนะจ๊ะเคยคุณหมอบอกว่าขับรถมาแล้วหูตาแสบ
พระ
ตาแสบหูแสบ
แสบหูแสบตาแสบจมูกค่ะอาจารย์คือตั้งแต่เช้าเนาะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ คืออากาศ
เราอยู่ในสภาพอะไรนะตอนนี้
ช่วงนี้ก็คือในเรื่องของมลพิษทางอากาศเนาะค่ะ
อืมครับ
ที่ มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
ไม่เฉพาะแต่จังหวัดเรานะคะอาจารย์
ครับ
วันก่อนลูกสาวไปศึกษาดูงานที่ต่างจังหวัดในภาคเหนือของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเจอหนักกว่าจังหวัดเชียงใหม่เราอีกนะแม่โอ้โหมันแน่นมากเลย
อืม
หมอกลงหมอกควันเนี่ยลงหนักมากเลยอย่างเงี้ยค่ะจนแบบหายใจแบบรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่
ครับ อืมคราวสัก
ก็
4-5 วันที่แล้วมีฝนมีลมก็ยังชั่วหน่อย
ช่วงนั้นดีขึ้นเนาะค่ะอากาศสดใสขึ้นค่ะอาจารย์ช่วงนั้นรู้สึกดีใจมากว่าโอ้
ครับ อันนี้มันกลับมาอีกแล้ว
พอ สภาพอากาศมันแบบ ไม่ดีมีหมอกมัว ขึ้นมาเยอะๆเอามีฝนเนาะมีฝนเข้ามาช่วยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
รู้สึกว่าโอ้ บ้านเมืองเรานี่แบบดีเหลือเกิน
อืมครับ
เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ แต่พอหลังจากนั้นมาก็เริ่มมาอีกแล้วอาจารย์ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันมา มันมาจากไหนอะคือตอนนี้
ค่ะจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนาะมันก็เป็นปัญหามาตั้งนานละตั้งเป็นปัญหาต่อเนื่องมาหลายปีเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะเราอยู่ในฟ้าเดียวกัน
ค่ะใช่แล้วพอเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนมันก็จะหนักมากขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้มันเริ่มหมดหนาวไปประมาณ ต้นเดือนเนาะ
ครับ
ค่ะ นี้พอเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนก็เริ่มจะมี ภาวะหมอกควันเพิ่มเข้ามาอีก
อืม
มันก็เป็นปัญหาวนเวียนอยู่เงี้ยค่ะอาจารย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะ ทีนี้ถามว่าที่มันมีสภาพ มัวซัวหรือว่าแบบคลุ้มแบบเนี้ยคลุ้มแบบมันไม่สดใสแบบเนี้ยเนาะ
ครับ
ถ้าคนทางเชียงใหม่เราก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะมองไปที่ดอยสุเทพใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
บอกว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่มองไปที่ดอยสุเทพแล้วเห็นแบบพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยแบบเห็นชัดเจนสวยงามแสดงว่าอากาศดี
ครับ
ค่ะแต่ถ้ามองไปแล้วเอามองไม่ค่อยเห็น เนาะ ก็แสดงว่ามีภาวะหมอกควันเยอะ
อืมครับ
อันนี้รู้กันเลยในคนที่เป็นคนเชียงใหม่เนาะ
ครับครับ
ค่ะ ซึ่ง จริงๆแล้วมันก็เป็นมาหลายปีเนาะเป็นมานานมากค่ะจนเกิดผลกระทบเยอะแยะมากมาย
ครับ อืมครับ
ค่ะ ซึ่งปัญหาในช่วงนี้ก็คือปัญหาเรื่องของ PM 2.5
ครับ
ค่ะ ซึ่ง ค่อนข้างจะเยอะ
ทีนี้พอพูดถึง PM 2.5เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
มันเป็น
นะครับถ้าเราไม่ต้อง
คือมันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษอะค่ะอาจารย์
ภาษาอังกฤษแต่ว่ามันถ้าคุณหมอจะอธิบายให้คนเข้าใจง่ายๆเนี่ยคุณหมอจะอธิบายยังไงครับ
ค่ะคำว่า PM 2.5 เนี่ยมันก็เป็นชื่อศัพท์ภาษาอังกฤษที่
ครับ
มันก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยของเรานะคะในระดับแบบ ชาวบ้านทั่วๆไปเนาะที่จะเข้าใจบางทีถ้าเราบอกว่า
อืมครับ
PM 2.5 มันอาจจะไกล
ครับ ไอ้อย่างโมโห
ในความรู้สึกของเราอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะผู้เฒ่าผู้แก่แต่ถ้าพูดถึงบอกว่ามันคือฝุ่นละอองขนาดจิ๋วอย่างนี้พอจะเข้าใจไหมคะอาจารย์
เออ ครับครับ โอ้ ฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว
ค่ะขนาดเล็กมาก
ครับ
ขนาดเป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กมาก
ครับ
เล็กกว่าฝุ่นละอองทั่วๆไปอย่างเช่นสมมติว่าเรา
อืม
กวาดบ้าน
ครับ
หรือว่า มีรถ มา ถมดิน
ครับ
เราก็จะเห็นว่าฝุ่นมันคลุ้งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ฝุ่นฟุ้งมาเราเห็นเนี่ยเราเห็น
ค่ะอันนี้คือตามองเห็นคือฝุ่นมันจะยังจะหยาบๆใช่ไหมคะเวลามันลอยมา
ครับ ครับครับ
ตกตามผนังบ้านหรืออะไรเราเอามือจับดูเนี่ยคือมันยังเป็นเม็ดๆใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
อันนี้คือยังมีขนาดใหญ่
ครับครับ
แต่ถ้าเป็น PM 2.5 หรือฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือขนาดจิ๋วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้น มันจะมีขนาดเล็กมากเล็กขนาดแบบว่าเขาเปรียบเทียบนะคะอาจารย์บอกว่าถ้าเอาเส้นผมของเราเนี่ย
หนึ่งเส้น
ซึ่งหนึ่งเส้นเนี่ยซึ่งมีขนาดเล็กอยู่แล้วเนาะมาผ่าซีกได้16ครั้งอันนั้นนะคือฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว
ครับ โอ้โห
จะลองนึกภาพ
ขนาดว่าเส้นผมเล็กแล้วนะ
ค่ะ
ผ่าให้ได้ 16
แค่ผ่าครึ่งเดียวนี่มันก็ยัง เล็กแล้วใช่ไหมคะอาจารย์มันถ้าเราผ่าตามปกตินี่มันผ่าไม่ได้เนาะอันนี้คือเวลาเขาทำใน
ครับ ครับครับ
เวลาเขาตรวจ
ครับ
ในระดับเซลล์เนาะเขาก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่ามันเป็นฝุ่นละอองที่มันมีขนาดเล็กมาก
แล้วทำไมคุณหมอว่าเรามองไม่เห็นแต่ทำไมมันเราเห็นคนควันเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย
มันมัวมันฟุ้งเต็มทั่วไปที่เขาบอกว่าอันนี้คือ
โอ้หมายความว่ามันเยอะมากเลยครับ
PM 2.5 ใช่ไหมคะค่ะถ้ามันเป็นเซลล์เดียวมันก็อาจจะมองไม่เห็นแต่ที่เรามองเห็นอยู่ในอากาศทั่วๆไปเนี่ยคือมันมีปริมาณที่หนาแน่นมาก
อืม
หนาแน่นมากถ้าเรามองเห็นว่ามันมัว แสดงว่ามันมีเยอะละ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีการวัดคุณภาพ
ครับ
สมมติว่า ในพื้นที่1ตารางเมตร
ครับ
1ตารางเมตรนี่ก็1ลูกบาศก์เมตรก็คือกว้าง1เมตรยาว1เมตรสูง1เมตร
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วมีตัว PM 2.5 หรือฝุ่นขนาดจิ๋วเนี่ยจำนวนเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่ายิ่งมากมันก็จะยิ่ง เห็นว่ามันมีสภาพที่แบบมัวมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นการ วัดปริมาณค่ะ
อืม
ซึ่ง ในปริมาณทั่วๆไปเนี่ยในทั่วๆไปอากาศทั่วๆไปที่เราไม่ มองไม่เห็นเนี่ยมันก็อาจจะมี ในปริมาณที่น้อยแต่ถ้าสมมติว่ามันมีเยอะนะคะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่าไหร่มากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะเห็นมันมัวมากขึ้นเท่านั้นแสดงว่ามันมีเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้
2.5นี่ก็เป็นตัวเลขเฉยๆนะ
ใช่ 2.5 เนี่ยก็คือมันเป็นขนาดของมัน
อืมครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ในปริมาณเนี่ยถ้ามันจะมากจะน้อยเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจคุณภาพอากาศใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งเขาก็จะมีค่าของเขาอยู่
อืมครับครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ PM 2.5 หรือฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว
เกิดจากอะไรบ้างครับเช่น เผาป่า
ค่ะ ในเรื่องของการเกิดเนาะสาเหตุของการเกิด
ครับ
PM 2.5 เนี่ยส่วนใหญ่นะคะในเมืองใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการเผาไหม้
อืมเชื้อเพลิง
น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะในระดับรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล
รถรถรถ อ๋อ ครับ
นะคะซึ่งมันก็จะมีการเผาผลาญเผาไหม้แล้วก็เกิดตัวก๊าซนะคะ
อืมครับ
ก๊าซไนโตรเจนซึ่งก็ทำให้เกิดเป็น มลพิษขึ้นมาเนาะ
ครับ
ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีการใช้รถ ยนต์
อืม
นะคะซึ่ง
เป็นล้านล้านคัน
ใช่เฉพาะในตัวเมืองเชียงใหม่ของเราเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะคะอาจารย์ทั่วประเทศไปเท่าไหร่และทั่วโลกไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ในเรื่องของการ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยใน
อืมครับ
รถยนต์หรือว่าใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใน ตัว
โรงงานอย่างเงี้ย
ในค่ะก็มันจะทำให้เกิด ตัว PM 2.5 เนี่ยเยอะมาก
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้มันไปผสมกับ ที่เขา
อากาศทั่วไปฝุ่นละอองทั่วๆไปอีก
อากาศ ฝุ่นลงไป แล้วก็ไปเผาป่าอีก
ใช่ก็นอกจากในเรื่องของการจราจรการใช้รถยนต์แล้วเนี่ยนะคะก็
ครับ
อีกอันนึงที่ทำให้เกิด PM 2.5 ก็คือในเรื่องของโรงงานต่างๆ
อืมครับ
ค่ะโดยเฉพาะประเทศที่ เป็นประเทศอุตสาหกรรมเนาะ
อืมอย่างนิคมอุตสาหกรรมแต่ละจุดแต่ละจุด
ค่ะหรือว่าในเมืองค่ะ ในเมืองอุตสาหกรรมต่างๆเขาก็จะมีการใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์เนาะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องใช้
เพราะเราถึงว่าเรามีควันเนอะเห็นควันขึ้น
ใช่ค่ะมีควันพิษเยอะมีมลพิษเยอะ
ครับ
เนาะอันนี้ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดนะคะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการเผาไหม้
อืม
ในที่โล่งแจ้ง
ครับเป็นสามแล้วทีนี้
ค่ะก็คือสาเหตุใหญ่
รถยนต์ รถยนต์แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรม
ๆโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ในเรื่องของการเผาไหม้
แล้วก็เผา ไหม้
ในที่โล่งแจ้งต่างๆซึ่ง
ครับ
ในพื้นที่บางพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนาะซึ่งก็จะมีการเผา
ครับ
เศษวัสดุอะไรตางๆเป็นพื้นที่กว้าง
อื่ ม
ตรงโน้นก็เผาตรงนี้ก็เผาหลายๆจุดหลายๆที่
ครับ
ก็ทำให้เกิดเป็น ควันพิษขึ้นมาได้
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ทีนี้ในครัวเรือน
โอ้มาอีก
ก็มีกิจกรรมต่างๆที่ไปเสริมไปส่งเสริมให้เกิดมลพิษหรือว่าเกิด PM 2.5 นี่ขึ้นมาเอง
ไปเติมเต็มมันไปอีก
ใช่อย่างเช่นในเรื่องของ การ
ทำครัว
ใช่ค่ะการทำครัวสมัยเมื่อก่อนนี้แล้วเขาก็จะใช้เตาถ่าน
ครับ
ฟืนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็
ครับครับ
รวมไปถึงการ เผา วัสดุอะไรต่างๆด้วยนอกจากการทำครัวเนี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะก็มีส่วนทีนี้ถ้าเรามองเข้ามาถึงในครัวเรือนของเราเนาะนอกจากในเรื่องของการทำครัวแล้วก็จะมีในเรื่องของการจุดธูปเทียน
ครับ โอ้
เนาะ ถ้าสมมติว่า
นี่ขนาดเล็กนิดเดียวมันก็
อันนี้ก็เป็นจุดเสริมค่ะมันก็จะเป็นจุดเสริมสมมติว่ามลพิษในอากาศ
จะลอย เหมือน วัดของชาวจีนน่ะโอ้โหเวลาเขาจุดธูปอะ
เยอะมากใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เยอะมากเลย
อันนี้ก็เป็นอันตรายเนาะค่ะอย่างในโบสถ์เนาะที่มีการจุดธูปเทียนต่างๆซึ่งสมัยนี้เขาก็จะ
ครับ ครับครับ ใช้ไฟแล้ว
ใช้จุดไฟฟ้าใช่ไหมคะอาจารย์ก็เป็นการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งเนาะค่ะ
กด กดไฟฟ้า
ในบ้านเรือนส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะใช้ธูปเทียนไฟฟ้า
ครับ
เข้ามา แทนที่
ครับ
เนาะในการจุดเทียนนะคะ
โอ้หลายหลายสาเหตุเลยทีนี้
ค่ะ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
ค่ะ
รวมกันหมด
คือในเราก็ต้องมอง แนวกว้างแล้วก็ แคบเข้ามาถึงในครัวเรือนเนาะ
อืมครับ
แล้วก็ในสถานที่ทำงานอะไรต่างๆแม้กระทั่งในเรื่องของการถ่ายเอกสารเครื่องถ่ายเอกสารนี่ก็
อ๋อ
เป็น สาเหตุหนึ่งของการทำให้เกิด มลพิษทางอากาศได้
อืม
นะคะเพราะว่ามันเกิดคาร์บอนเนาะ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสาเหตุทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม
ฮะ
ค่ะที่ทำให้เกิดมลพิษ ใน สภาพแวดล้อมแล้วก็ในอากาศทั่วๆไปค่ะ
ครับ อืมทีนี้เรารู้สาเหตุ
ค่ะ
สามสี่อย่าง สาเหตุใหญ่เนี่ยสาม
ค่ะ
สาเหตุเล็กในครัว ใน ถ่ายเอกสาร
ในส่วนบุคคลก็มีนะคะอาจารย์
ในส่วนบุคคลก็มี
อย่างเช่นการสูบบุหรี่ ค่ะการสูบบุหรี่ก็เป็นการเพิ่มมลภาวะ
อ๋อ ครับ
ให้กับในอย่างน้อยก็คือในครอบครัวของเราสมมติว่าเราสูบในห้อง ใช่ไหมคะอาจารย์ควันบุหรี่ก็ลอยคลุ้งในห้องไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือในบ้านของเรา
ครับ อืม ฮะฮะ
คนสูบหนึ่งคนแต่ว่าคนได้รับพิษเนี่ยมีเยอะ
อ๋อ
มีตั้งหลายคนเนาะค่ะอันนี้ก็เป็น
ครับ
ส่วนเล็กๆถ้าสมมติว่าเรามองไม่ถึงเนี่ยเราก็จะ
ทั้งก็
อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรทำไมมันมีผลต่อสุขภาพของเราในครอบครัวของเราได้
ครับ
มากน้อยต่างกัน
ทีนี้เรารู้แล้วมันเกิดละเกิดแน่ๆละอย่างในขณะเนี้ยมันเกิดรอบตัวเราเช่นในสภาพอากาศที่มันเป็นฝุ่นเต็มไปหมดเนี่ย เราต้องใช้ชีวิตแล้วทีนี้
ค่ะ
นอกจากหน้ากากแล้วเราจะทำยังไงได้อีก
ค่ะเราก็ต้องรู้ว่าในเมื่อมันเกิดแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีผลต่อสุขภาพของเราตามมาอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแลป้องกันตัวเองเป็นเรื่องสำคัญแต่อันดับแรกก็อยากจะเล่าให้อาจารย์ฟังแล้วก็เล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง
ครับ
ก่อนว่า เมื่อมี PM 2.5 หรือ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นพิษแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเกิดผลเสียต่อร่างกายของเรายังไงบ้าง
ครับ
ไอ้ PM 2.5 เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะว่ามันมีขนาดเล็กมาก
ครับ
เป็นฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว
ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะหายใจ เอาอากาศที่มันมี PM 2.5 หรือว่ามีสารพิษต่างๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยได้เป็นปริมาณมากเป็นจำนวนมากเพราะคนเราหายใจประมาณ20กว่าครั้งต่อ1นาทีใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ครับครับ
ค่ะ1นาทีที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย 20 กว่าครั้ง
ก็ดูดไปแล้ว
เราก็ต้องรับเอา PM 2.5 รวมทั้งสารพิษต่างๆ
ครับครับ
เข้าสู่ร่างกายของเราอันดับแรกไปไหนก็ต้องผ่านระบบทางเดินหายใจใช่ไหมคะอาจารย์
อืมครับ
ค่ะแล้วก็เข้าไปที่ปอด
ครับ
ซึ่ง ในเมื่อมันมี PM 2.5 แล้วก็ พวกสารพิษต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่ปอดของเรานะคะ
ปอดก็ดำเลยเงี้ย
ค่ะมันก็จะไปสะสมอยู่ที่ปอดนะคะก็จะทำให้เกิด ในเรื่องของการตั้งแต่ระคายเคือง
ครับ
ที่คอที่บอกว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมถึงรู้สึกแบบแสบคอเนาะเจ็บคอแสบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเข้าไปสู่ร่างกายของเราซึ่งตามปกติเนี่ยอวัยวะร่างกายของเรามันจะมีด่าน
ครับ อืม
สำหรับที่จะป้องกันไม่ให้ฝุ่นควันต่างๆเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายก็คือที่จมูกของเรามันจะมีขนจมูกใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับเพราะนั้นเราตัดไม่ได้นะ
<laughs> ขนจมูกนี่มันมีประโยชน์นะคะอาจารย์
ครับครับ
เขาจะทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองต่างๆกรองเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่อวัยวะภายใน
อืม
ก็คือร่างกายของเราลงไปที่ปอดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีขนจมูกอย่าไปตัดนะคะอาจารย์
ครับ
<laughs> เก็บไว้เนาะ
ปล่อยให้มันแพลมออกมาเนี่ยนะ
<laughs> ถ้ามันยื่นออกมาใช่ไหมคะ <laughs> ก็ตัดไปสักนิดหน่อยแต่ว่าอย่าให้มันเกลี้ยงนะคะอาจารย์ ตรงนี้ก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าอวัยวะที่มันช่วยในการกรอง
เนี่ยกรองแล้ว
ค่ะกรองเป็นอันดับแรกเลยค่ะมันก็จะกรองฝุ่นกรองของเสียอะไรต่างๆเนาะที่เรารู้สึกว่ามันมีขี้มูกเป็นก้อนๆอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือแสดงว่ามันกรองและมันถูกเก็บไว้ตรงนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราละแต่ PM 2.5 เนี่ยมันไม่สามารถกรองได้
ขนจมูกกรอง ครับ ครับ อืม ครับ โอ้มันเข้าไปเลยนะ
ขนจมูกเราไม่สามารถกรองได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าไปที่ปอดแล้วก็เข้าไปสะสมที่ปอดทำให้เกิด มีอาการบางคนก็จะมีอาการแบบไอเนาะ
ครับ
ไอแล้วก็คนที่เป็นหอบหืดก็จะมีอาการหนักมากขึ้น
ครับ
นะคะหรือว่าคนที่ไม่เป็นหอบหืดก็จะ ได้รับผลแล้วก็กลายเป็นโรคหอบหืดได้
อืม
ถ้าเราต้องหายใจสูดเอาพวกสารพิษต่างๆพวกนี้
ครับ
ในระยะเวลายาวนาน นะคะแล้วก็ลุกลามกลายเป็นมะเร็งปอดได้
อืม
นอกจากนั้น เมื่อเข้าไปสู่ปอดแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่ระบบไหลเวียนเลือด
โอ้
เพราะว่าปอดของเราทำหน้าที่ในการฟอกเลือดใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ อันนี้พอเข้าไปสู่ระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็จะไปมีผลต่อระบบหัวใจ
อืม
ค่ะเข้าไปสู่หัวใจก็ทำให้เกิดหลอดเลือดที่หัวใจนั้นไปเกาะอยู่เยอะเข้าเยอะเข้ามันก็เหมือนกับตะกันหรือว่าไขมันอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็เข้าไปทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยขาดเลือดเนาะแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
หรือบางคนอาจจะมีหัวใจวายกระทันหันได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือผลต่อระบบหัวใจเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ถ้าผลต่อระบบสมองเมื่อเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงที่สมอง ปริมาณ PM 2.5 นี่มันเยอะมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดของเรา มันก็จะทำให้เลือดของเราหนืดเหนียว
อืม
ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดลิ่มเลือด
ครับ
นะคะ ไม่ว่าที่หลอดเลือดหัวใจก็มีหรือว่าหลอดเลือดที่สมองก็ได้
ครับครับ
ก็จะทำให้เกิด หลอดเลือดสมองตีบตัน
อืม ครับ
แล้วก็กลายเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห น่ากลัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือพิษ
ขึ้นสมองแล้วก็ลงที่ปอด
นะคะ ค่ะ ค่ะไปทุกส่วนค่ะ
มาที่หัวใจ ไปทุกส่วน
ไปตามระบบไหลเวียนเลือด
โอ้เลือดไปอยู่ไหนก็ไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่ามันแทรกซึมเข้าไปได้มันเล็กมากเนาะค่ะ
อ๋อครับ นั้นอันตรายอย่างยิ่งและนี้ป้องกันยังไงครับ
เพราะฉะนั้น เป็นอันตราย วิธีการป้องกันเนาะก็คือในเมื่อเรารู้แล้วว่า ช่วงนี้ PM 2.5 มันเยอะ
ครับ
มองอากาศเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์เราต้องเป็นคนสังเกตด้วยเนาะตื่นเช้าขึ้นมามองหาดอยสุเทพไว้ก่อน
ครับครับ
<laughs> คนเชียงใหม่เนาะหรือว่ามองไปข้างหน้าเอ๊ะวันนี้ทำไมอากาศมันมัวเหลือเกินเราไม่ต้องไปรอถามว่าวันนี้ PM 2.5 มีเท่าไหร่ในอากาศเงี้ยค่ะคือรอ
อืมครับ
ฟังหรือว่ารอประกาศอะไรเงี้ยค่ะคือแค่เราสังเกตเราก็รู้ละ
ครับครับ
ว่ามันมัวขนาดนี้
ครับ
น่าจะเกิดจาก
เดี๋ยวนี้จะออกบ้านแล้ว
ใช่ค่ะคืออยู่ในบ้านเราก็ต้องปิดมิดชิดนะคะอาจารย์เพราะว่ามันเข้ามาได้
ป้องกัน ครับครับครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ในบ้านแล้วมันเข้าไม่ได้นะคะอาจารย์
ครับครับ
มีรูหรือว่ามีช่องอากาศตรงไหนก็เข้าได้เนาะถ้าสมมติว่าบ้านถ้าเราไม่จำเป็นที่จะออกนอกบ้านเราก็อยู่ในบ้านแล้วก็ปิด
ครับ อืม
ประตูหน้าต่างให้มิดชิด
ครับ
จะต้องทำความสะอาดบ้านเช็ดทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นละอองเนาะ
ครับครับ
แล้วก็อยู่ในบ้านค่ะ ทีนี้ถามว่าบางคนถามว่าถ้าอยู่ในบ้านปิดหน้าต่างปิดประตูแล้วทำไงถ้าไม่มีแอร์ทำไงอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องเปิดเครื่อง
เปิดพัดลม
เปิดพัดลมเนาะให้
อากาศมันถ่าย
หมุนเวียนอากาศเนาะภายในบริเวณบ้านที่พักอาศัยของเราเนาะแล้วก็
ครับ ครับครับ
เช็ดทำความสะอาดฝุ่นอะไรต่างๆไม่ให้ฟุ้งกระจายเนาะ
อ่าฮะฮะ
แล้วก็เครื่องฟอกอากาศเนาะถ้ามีเนาะถ้าไม่มีก็
ฮะฮะ
เขาก็จะมีต้นไม้นะคะอาจารย์
อืม
ที่ปลูก
รอบๆบ้าน
ไว้รอบบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยในการดูดซึมสารพิษอะไรต่างๆมีหลายอย่างนะคะอาจารย์ต้นไม้แต่ละชนิดเนาะลองไปดูนะคะว่าเขาก็จะมีอย่างเช่นกระถินอย่างเช่นพลูด่างอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะช่วยเนาะ
ฮะฮะ อืม ฮะฮะ
หลายๆชนิดค่ะอันนี้ก็จะช่วยเราได้เนาะ
ครับ
ในเรื่องของการ พยายามอยู่ในบ้าน
อย่าอย่าอยู่ที่โล่ง
อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง
อืมครับ
ค่ะ แต่ถ้า จำเป็นต้องออกไปในที่โล่งแจ้งเราก็จะต้องปิดใช้หน้ากากอนามัย
อืมครับ
นะคะหน้ากากอนามัยนี่มันมีประโยชน์มากนะคะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ตั้งแต่ในเรื่องของกรองฝุ่นละอองกรองป้องกัน โรค ทางระบบทางเดินหายใจเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่โรคหวัดแล้วก็โควิดเนาะอันนี้ก็จะช่วยเราได้
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย ในภาวะที่มี PM 2.5 เยอะๆเนี่ยหน้ากากอนามัยธรรมดามันอาจจะป้องกันได้ไม่ดีเท่าที่ควร
เพราะมันเล็ดลอดเข้าไป
ใช่ค่ะเพราะว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเล็กมาก
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นหน้ากากธรรมดาก็อาจจะใช้2ชั้น ค่ะปิด2ชั้นนะคะถ้าใครสามารถหาซื้อเป็นN95
อืม
ได้มันก็จะช่วยได้
อืม
N95 นี่ก็จะป้องกันได้ประมาณ 95% ค่ะ ช่วยในเรื่องของการกรองเนาะ
อืมครับ
ค่ะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเช่นการออกกำลังกายการวิ่ง
เล่นฟุตบอล
ใช่ค่ะ ซึ่งตามปกติทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายเนาะแต่ถ้าในช่วงภาวะสิ่งแวดล้อมเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องหยุด
ครับ ครับครับ
นะคะแล้วก็หันกลับมาออกกำลังกายในฟิตเนสหรือว่าในห้องในโรงยิมน่าจะดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นอากาศข้างนอกนี่เราก็จะต้องการที่เราเนี่ยออกกำลังกายเยอะๆเราจะต้องหายใจเร็วขึ้นเนาะมากกว่า20ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ มลพิษหรือว่าได้รับสารพิษต่างๆเข้าไปมากกว่าปกติ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้อง save ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่า
ถ้าบ้านไหนที่ มีคนสูบบุหรี่ก็คงจะต้องงดการสูบบุหรี่ในบริเวณในบ้านด้วยนะคะ
ครับตอนนี้มันตอนนี้ถือว่าวิกฤตแล้วนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
วิกฤตสภาพอากาศ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งทุกคนก็จะต้องสนใจดูแลตัวเองเนาะซึ่งมันก็จะมี คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
ครับ
นะคะที่จะต้องเฝ้าระวังตัวเองให้มากจริงๆแล้วทุกคนน่ะ
อ่า
อยู่ในภาวะเสี่ยงหมด
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายเนาะแต่ทีนี้ในกลุ่มที่มีภาวะเสี่ยงสูงถ้าเกิดได้รับ
ครับ
PM 2.5 เพิ่มเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตราย รุนแรงก็ได้อย่างเช่น
อ่า
เด็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหอบหืดโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะต้องระวังตัวเองให้มากขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าออกในที่โล่งแจ้ง
ค่ะ
ถ้าออกมาแล้วต้องใส่หน้ากากสองชั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะป้องกัน
ถ้าเป็นหน้ากากธรรมดาก็ใส่2ชั้นเนาะค่ะ
ครับ ครับก็ถือว่าอย่างนี้ก็พอ พอป้องกันตัวเองได้ละ
ค่ะในระดับหนึ่ง
นะครับในระดับหนึ่ง
เนาะค่ะ
ถ้าจะให้มันดีก็อย่าเผาป่า
ค่ะใช่ต้องช่วยกันเพราะว่าตอนนี้คือมาตรการของภาครัฐก็มีเน้นในเรื่องของการห้ามเผาใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่ง
ต้องช่วยกัน ครับ จับปรับ
ใช่แต่ว่าถามว่าในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายจริงจังมากแค่ไหนก็คือ มันก็ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะรับประกันได้เนาะเพราะว่าบางทีก็มีการแอบเผาลักเผาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอยู่บนดอยนั่นนะมันเผาบนดอยนะ
ค่ะ
เผาเสร็จก็หลบ
ค่ะ แต่ว่าไม่มีคนตามเนาะ
ก็ตามตัวไม่ได้ ครับครับเพราะฉะนั้นก็
ก็ต้องช่วยกันเป็นความรับผิดชอบของทุกคน
ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราก็ save ตัวเองอย่างที่คุณหมอแนะนำนะครับเป็นประโยชน์มากครับรายการสุขกายสบายใจวันนี้
ค่ะ
แล้วครั้งต่อไปเราจะคุยเรื่องอะไรดีเรื่องยาดีไหม
เรื่องยาใช่ไหมคะอาจารย์ได้ค่ะ
ครับ นะ
ค่ะก็มีคนสนใจอยากรู้เรื่องยาเนาะ
เรื่องยา เรื่องยาเรื่องยาเพราะว่ายานี่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนมาก
ค่ะ
อย่างเรานี่เราไม่ได้ทานยาเพราะว่า
ค่ะ
เราทานอาหารเป็นยา เรามีชีวิตที่เหมือนจะบอกว่า น่าจะทำบุญมาดี
ค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าบางคนเนี่ยโอ้โหยานั่นยานี่เพราะฉะนั้นคราวหน้าที่เราจะคุยกันเรื่องยานะครับขอบพระคุณคุณหมออย่างยิ่งเลยนะครับที่มาคุยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
PM 2.5 ซึ่งกำลัง มีเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ในขณะนี้นะครับมองไปทางไหนก็แสบตา มองทางไหนก็ไม่โปร่งไม่ใสนะครับคราวหน้าเราจะคุยเรื่องยานะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับในการใช้ชีวิตของเรานี่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าประมาทนะครับทุกอิริยาบถ ยิ่งเรามี PM 2.5 มากมายขนาดนี้เราอย่าประมาทในชีวิตนะครับป้องกันตัวเองอย่างที่คุณหมอขวัญได้กรุณาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับก่อนนำรายการสุขกายสบายใจจากท่านผู้ชมไปก่อนผมกิรินทร์คงธรรมสวัสดีครับ